สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนเพจทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับแตงโมผู้ชายหลายบ้านเพราะมีบ้านขายหลายหลังกับเพจยุ้ยบ้านเยอะเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาเจอกันตอนเย็นนิดหนึ่งนะแต่ว่าบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมดูครับน้องยุ้ยแพนไปเลยดีกว่าบรรยากาศดียังไงติดริมทุ่งนาคุณผู้ชมบ้านของเราหลังนี้ อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่โซนหนองจอกเหมือนเดิมครับผมวันนี้เรามากันที่โซนประชาสำราญนะครับผมวันนี้เขาเรียกว่าตรงนี้นะเขาเรียกว่าหมู่บ้านชุมชนประชาสำราญนะผมการเดินทางก็คือ ถ้าคุณผู้ชมนะรู้จักสน.ประชาสำราญก็คือมันจะมีสี่แยกใช่ไหมสามารถตรงเข้ามาในซอยนั้นได้เลยตรงมาประมาณ 5-10 นาทีก็ถึงหมู่บ้านนี้แล้วครับผมหมู่บ้านนี้นะครับผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับผมแต่ว่าบ้านของเราไม่เล็กนะครับผมนี่เลยดูได้เลยครับเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ทาวน์โฮม2ชั้น16ตารางวา2นอน2น้ำคุณผู้ชมนี่ครับทำฝ้าสูงกว่าชาวบ้านเลยนะฝ้าเดิมๆก็จะสูงแค่ประมาณเนี้ยประมาณคันเดิมใช่ไหมคุณผู้ชมแต่นี่ทำสูงไปยันนู่นเลยนะคุณผู้ชมรถกระบะคอกก็จอดได้คุณผู้ชมเผลอๆ6ล้อจอดได้ด้วยเอาไหม <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมนี่ทำให้ใหม่นะหลังคากำแพงอะไรยกสูงหมดเลยฝ้าอะไรเปลี่ยนใหม่หมดครับกระเบื้องพื้นอะไรปูใหม่นี่เลยแม้กระทั่งประตูตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ไหมคุณผู้ชมเป็นสไลด์กระจกแล้วก็ติดมุงลวดเพิ่มเติมให้ด้วยครับ ว่าไปแล้วเราเข้ามาดูในบ้านกันเลยดีกว่านี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของในห้องโถงของเราหรือว่าห้องรับแขกของเรานั่นเองนี่เราก็จะมีการ ตกแต่งต่อเติมใหม่คือวัสดุที่เราเปลี่ยนก็คือเป็นพื้นกระเบื้องลายหินอ่อนไหมคุณผู้ชมเป็นลายก้างปลานะทั่วบริเวณเลยแล้วก็นี่ครับมีตรงนี้นิดนึงเรามีตกแต่งให้เพิ่มเติมด้วยเห็นไหมเรามีปูกระเบื้องตกแต่งไว้เป็นซุ้มประตูทางเข้านะจะได้สวยๆตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสามารถวางโซฟาได้โต๊ะรับแขกแล้วก็ทีวีได้นะคุณผู้ชมนี่เนี่ยเสาแรกเนี่ยนะพอดีเลยก็เป็นโซนรับแขกโซนนั่งเล่นของบ้านดูทีวีสบายๆได้ครับถัดมานี่ครับอีกเสาหนึ่งตรงนี้ใช่ปะมันจะเป็นครึ่งหลังแล้วก็จะมีทางขึ้นบันไดชั้น2ส่วนใต้บันไดของเราก็จะมีช่องว่างไว้สำหรับเก็บของได้นิดนึงนะหรือจะเป็นบ้านน้องหมาน้องแมวได้ก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ แล้วพอเดินมาอีกครับเราก็จะเจอกับทางเข้าห้องครัวพอหันมาทางซ้ายเราเจอห้องน้ำเดี๋ยวเราดูห้องน้ำก่อนก็ได้ครับผม นี่ห้องน้ำของเรานะครับก็จะทุบใหม่หมดเลยกระเบื้องเก่าเอาทิ้งหมดเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนี่ครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังแม้กระทั่งยันสุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่คุณผู้ชมชักโครกฝักบัวสายฉีดชำระเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ก่อนจะเข้าทางห้องครัวของเรานี่สังเกตนี่เราก็มีตกแต่งเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับผมใช้กระเบื้องเห็นไหมตกแต่งเป็นแถบสีตัดกับตรงนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ทำเป็นข้างบนก็มีกระเบื้องให้นะ มีกระเบื้องติดผนังแล้วมันดียังไงก็คือบ้านของเราไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่มันก็จะไม่เก่าคุณผู้ชมคือ มันก็จะสามารถแค่เพียงเช็ดเนี่ยเช็ดเพราะกระเบื้องเป็นผิวมันเลยใช่ไหมเช็ดทำความสะอาดมันก็ดูใหม่ตลอดนะครับ แล้วตอนนี้เรามาถึงห้องครัวของเรากันแล้วนะครับผมนี่เลยในมุมห้องครัวของเราก็ต่อเติมเป็นเคาน์เตอร์ built-in ไว้ให้เป็นตัว L นะเข้ามุมพอดีเป๊ะเลยเป็นเคาน์เตอร์สีน้ำตาลลายไม้นะอันนี้นะแล้วมีเก็บขอบสีเงินนิดนึงแล้วก็แถมซิงค์ล้างจาน2รูมใหญ่ๆให้ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะเนี่ยส่วนฝ้าเราเปลี่ยนเป็นฝ้าเรียบติดไฟดาวไลท์ให้ด้วยครับผมส่วนข้างใต้เคาน์เตอร์ก็มีช่องนะช่องสามารถเก็บของได้คุณผู้ชมหรือใส่ถังแก๊สก็ได้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปต่อกันทั้งสองกันครับผมเดินตามโมเลยนะ นี่บันไดเขากว้างอยู่นะคุณผู้ชมนี่ครับเดินสะดวกนะขนของขนตู้ขนเตียงง่ายก็นี่ครับดูครับตัวนี้เพดานนี่สูงขึ้นไปเลยนะคุณผู้ชมยกของไม่ติดแน่นอน เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับผมคุณผู้ชมจะเจอกับทางโถงชั้นบนเป็นทางแยกมี3ห้องนะคุณผู้ชม2ห้องนอนกับอีก1ห้องน้ำครับตัวนี้เดี๋ยวเราแวะห้องตรงหน้าเราก่อนเลยก็คือห้องน้ำนั่นเองอ่ะไหนน้องยุ้ยส่องให้ดูหน่อยครับ บรรยากาศก็จะเหมือนกันเลยใช้กระเบื้องลายเดียวกันนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนใหม่เป็นเจ้าจักโก้กับฝักบัวนะต่อมาครับผมเป็นห้องนอนของด้านหลังบ้านครับเดี๋ยวเดินเข้ามาก่อนนี่เลย โอ้ห้องใหญ่อยู่นะคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหหน้าต่างยาวเป็นแถบเลยสามารถเปิดรับลมเย็นสบายได้แล้วก็มีพื้นที่แบบ มุมตรงนี้อีกนิดนึงสามารถจะใส่โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้หรือตู้เสื้อผ้าก็ได้คุณผู้ชมนี่ โหไม่อึดอัดแน่นอนห้องใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชม มีห้องนอนด้านหลังก็ต้องมีห้องนอนด้านหน้าคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับว่าห้องนอนด้านหน้าเป็นหน้าตาเป็นยังไง นี่ไงถึงแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นยังไงบ้าง มีห้องนอนตรงนี้ครับก็ขนาดนี่ครับสามารถวางเตียง 4-5 ฟุตได้แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยนะสามารถเปิดนี่ครับเวลาเรานอนเราพักผ่อนเราเปิดรับลมเย็นๆได้แล้วก็ปิดมุ้งลวดไว้ให้ลมเข้าอย่างนี้ก็ได้นะ นี่มายืนตรงระเบียงครับผม แล้วก็จะเห็นบรรยากาศทางข้างบ้านของเราเกือบติดทุ่งนานะ นี่รับประกันได้เลยว่า ตอนเย็นๆตอนกลางคืนตอนเช้าเนี่ยจริงๆไม่ว่าจะตอนไหนแหละมันอยู่ชิดนาชิดทุ่งขนาดนี้ลมเย็นสบายแน่นอนครับผมก็ฝากกันไว้สำหรับบ้านหลังนี้ครับผมใครที่กำลังอยากมีบ้านนะแต่ว่าอาจจะงบน้อยอาจจะกู้ได้ไม่เยอะหลังนี้ประมาณล้านนิดเดียวล้านนิดเดียวจริงๆคุณผู้ชม3ผ่อนเลยละ 3-4 พันเองสามารถเป็นเจ้าของกันได้ครับสนใจก็ติดต่อโมที่เบอร์ด้านล่างนี้เหมือนเดิมหรือจะ add ไลน์คุยกันก่อนก็ได้จริงๆอยากให้โทรแหละจะได้คุยกันรู้เรื่องไปเลย 0855428141 0855428141 อยากมีบ้านปรึกษาแตงโมผู้ชายหลายบ้านได้นะครับที่เพจยุ้ยบ้านเยอะเลยนะครับผมก็ฝากกันไว้ครับผมมีอะไรก็โทรมาปรึกษากันไม่ต้องเกรงใจครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเจอกันใหม่หลังหน้าผมสวัสดีครับ